สวัสดีค่ะ ติวเคมี อี พี ยี่สิบสาม เนาะ วันนี้นะคะเราจะขึ้นเรื่องใหม่กันแล้ว คือเรื่องของแก๊สนั่นเอง อ่ะ อี พี ที่ผ่านมาเราพูดทั้งของแข็งแล้วก็ของเหลวมาแล้วเนาะ อันนี้จะมาพูดถึงเรื่องของแก๊สกัน ซึ่งแก๊สนะคะจริงๆ เรื่องหลักๆในเรื่องนี้ก็คือมีแค่พวกสูตรคำนวณเนาะ เพราะว่าส่วนใหญ่จะเน้นเรื่องคำนวณเป็นหลักเนาะ จากพวกกฎของบอย กฎของชาญอะไรพวกนี้เนาะ ซึ่งวันนี้พี่ก็จะมารวมสูตรทั้งหมดนะที่ต้องใช้นะคะในเรื่องของแก๊ส น้องๆก็สามารถจดตามได้เลยเนาะ มา มาดูสูตรแรกกัน สูตรแรกนะคะ สูตรทำมาหากินอันยิ่งใหญ่ของเรา เดี๋ยวระบุไว้ก่อน จะเป็นรวมสูตรเนาะ อาจจะไม่ได้อธิบายเนื้อหาหรือว่ายกตัวอย่างโจทย์นะคะ รวมสูตรล้วนๆเลย สูตรแรกสูตรทำมาหากินของเราคือ พี หนึ่ง วี หนึ่ง หาร ที หนึ่ง เนาะ เท่ากับ พี สอง วี สอง หาร ที สอง อ่า พี วี ส่วน T เนาะ อันนี้คือรวมทั้งหมดแล้วเนาะของกฎพวกบอยชาอะไรพวกนี้เนาะ เขาเขาจะเริ่มถ้าเรียนในห้องเรียนเนี่ยจะมีแบ่งเนาะ พี วี เท่ากับ พี วี หรือว่าเป็น V ส่วน T ก็อีกตัวหนึ่งอะไรอย่างนี้เนาะ แต่ว่าจริงๆมันก็คือก้อนใหญ่คือทั้งหมดนี้นี่แหละ แค่ตัดตัวนี้ออก ถ้าเท่ากันเนาะ บอกว่า T คงที่ก็เลยตัดข้างล่างออก ก็เลยเหมือนเหลือแค่นี้อะไรประมาณนี้เนาะ แต่จริงๆก็คือเนี่ยคือสูตรเต็มนั่นเอง แล้วถ้าโจทย์บอกอันไหนคงที่นะคะ เราก็ค่อยไปตัดออกเองก็ได้ประมาณนี้เนาะ แต่ก็คือจำไปอันเดียวเลย ไม่ต้องมานั่งจำ พี วี อันนึง แล้วก็ V ส่วน T อีกอันนึง อะไรแบบนี้เนาะ มันยุ่งยากนะคะ แล้วก็ถึงตอนใกล้สอบเนี่ย น้องๆจะแบบว่ามีอีกหลายวิชามากๆเนาะ อัดแน่นอยู่ในหัว ดังนั้นก็พยายามใช้พื้นที่ในสมองให้ประหยัดที่สุดนะคะ อ่า สูตรแรกของเราสูตรทำมาหากินลืมไม่ได้เลยเนาะ พี วี ส่วน T เท่ากับ พี วี ส่วน T เนาะ อ่ะ ถัดมาอันที่สองคือ P รวม V รวม อ่ะ จะย่อเหลือแค่ห้อยแค่รอเรือเนาะ P รวม V รวมนะคะ เท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง อ่า อันนี้ไว้ใช้ในกรณีที่หารวมเนาะจากหลายๆตัวด้วยกันก็จะเป็นแบบนี้ ถัดมา อันนี้ก็ใช้บ่อยไม่แพ้กันเลยก็คือ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที อ่า พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที เนาะ ซึ่งสูตรที่มี R จำได้ไหม สูตรที่มี R นะคะ จะมีการเข้มงวดของหน่วยเนาะ อ่า อันนี้ดอกจันไว้เนาะ ระวังเรื่องหน่วยนะคะ สูตรไหนก็ตามเนาะ ถ้ามีค่า R เข้าไปเกี่ยวข้องเนาะ หน่วยจะต้องเป๊ะมากๆเนาะ ความดันจะต้องเป็นอะไร เอ ที เอ็ม ปริมาตรจะต้องเป็น ดี เอ็ม กำลังสามหรือว่าเป็นลิตรเนาะ N นี่ก็ต้องเป็นโมล แล้วก็ T นะคะก็จะต้องเป็นเคลวินนะห้ามพลาดเด็ดขาดเนาะ T เนี่ยจะพลาดกันบ่อยเนาะถ้าเกิดว่าเอาองศาเซลเซียสมาใช้เนาะก็จะได้คำตอบที่ผิดนะคะ ถัดมาอีกตัวหนึ่ง พี วี เท่ากับ ซี อาร์ ที อ่ะ ซี อาร์ ที อันนี้ก็คือ C ตัวนี้นะคะจะหมายถึงความเข้มข้นเนาะ ความเข้มข้น อ่า พี วี เท่ากับ ซี อาร์ ที แล้วก็อันสุดท้ายนะคะคือเกี่ยวกับความหนาแน่นเนาะมีค่า D เข้ามาเท่ากับ พี เอ็ม ส่วน อาร์ ที อ่ะ D เท่ากับ พี เอ็ม ส่วน อาร์ ที M อันนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจากมวลถูกไหมอ่ะ D เท่ากับ พี เอ็ม ส่วน อาร์ ที เนาะประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็หมดแล้วเนาะสูตรหลักๆที่จะต้องใช้นะคะ พี วี ส่วน T P รวม V รวมเท่ากับ พี หนึ่ง วี หนึ่ง บวก พี สอง วี สอง พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที ระวังหน่วยด้วยเนาะ พี วี เท่ากับ ซี อาร์ ที แล้วก็สุดท้ายนะคะคือ D เท่ากับ พี เอ็ม ส่วน อาร์ ที นั่นเองค่ะ อ่ะ นอกจากเรื่องสูตรแล้วอีกเรื่องหนึ่งนะคะที่อยากให้ดูเลยเรื่องแก๊สเนี่ยก็คือเรื่องของพวกกราฟ เรื่องของกราฟเนาะ อ่า ซึ่งกราฟนะคะ เอ่อ พี่จะไม่มานั่งสอนทั้งหมดเลยเนาะว่าแบบเฮ้ยอันไหนเป็นยังไงดูยังไงเนาะ แต่จะมีเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ มาให้ดูกันเนาะ นี่ อ่ะ มีสามแบบด้วยกันที่จะพูดถึง แบบแรกนะคะ คือแบบที่มันตรงๆไปแบบนี้ อ่า อันนี้ก็เห็นบ่อยเหมือนกันเนาะ เป็นกราฟเส้นตรงอะเนาะ ตรงๆไปแบบนี้เฉียงๆไป อีกแบบนึงเป็นแบบประมาณนี้ โค้งลงมาแบบนี้เนาะ แล้วก็สุดท้ายคือแบบเขาเรียกว่าตรง แต่ว่าตรง ตรงตั้งฉากเลยเนาะ อ่า ตรงตั้งฉากกับแกนเลยประมาณนี้นะคะ ซึ่งแบบไหนต่างกันยังไง ก็อันแรกนะคะที่เป็นสมการเส้นตรงแบบนี้เนี่ย อันนี้คือมันมีค่าหนึ่งนะคะ แปรผันตรงกัน อ่า ประมาณนี้ อันแรกนะคะที่เป็นเส้นตรงเฉียงเฉียงไปแบบนี้ก็คือแปรผันตรงกันเนาะ x กับ y ก็คือเหมือนประมาณว่าเนี่ยมันเพิ่มไปด้วยกันถูกไหม ข้างนี้เพิ่ม ข้างนี้ก็เพิ่ม ดูตามจุดเนาะ อันนี้ก็เพิ่ม อันนี้ก็เพิ่มไปเนาะ ก็คือมีการแปรผันตรงกันของสองแกนนั่นเอง ส่วนถ้าเป็นอันนี้ อันนี้มันจะอันนึงเพิ่ม อันนึงลดถูกไหม มันกลับกัน นั่นก็คือเป็นผกผันกันนั่นเอง อ่า วิธีดูรูปแบบกราฟ แล้วรูปแบบกราฟนะคะ แล้วก็เดาเป็นความสัมพันธ์คร่าวๆก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วก็อันสุดท้ายนะคะ ตรงตั้งฉากเลย อันนี้แน่นอนว่าต้องเป็นเรื่องค่าคงที่นั่นเอง อ่า ก็คือคงที่เนาะ มันก็จะทำให้ตรงดิ่งตั้งฉากแกนแบบนี้เนาะ อ่ะก็ประมาณนี้นะคะ เรื่องของกราฟที่เอามาฝากเล็กๆน้อยๆเนาะเอาไว้คาดการณ์เอาไว้เดาคร่าวๆเนาะ อีกเรื่องหนึ่งนะคะในเรื่องแก๊สที่จะขาดไปไม่ได้เลยก็คือเรื่องของการ แพร่ของแก๊สอ่าการแพร่เนาะจำได้ไหม อันนี้ก็เรียนกันเยอะเหมือนกันนะคะ ตอนม.ปลายเนี่ย การแพร่เนาะ โดยเรามีหลักสำคัญเลยในการแพร่ที่ต้องจำเนาะก็คือ แก๊สที่มีน้ำหนักเบา จะ แพร่ไวมากกว่าแก๊สที่หนักนั่นเองอ่า เบาแพร่ไวกว่าหนักนั่นเองเนาะถ้าพูดง่ายๆ ซึ่งอันนี้นะคะก็ต้องดูดีๆเนาะว่าตัวไหนหนักกว่าตัวไหนเบากว่าเนาะ โดยจะมีสูตรด้วยถ้าเอาไว้คิดเนาะคือ R เป็นอัตราเนาะ ส่วน M ก็คือน้ำหนักของตัวนั้นเนาะ สูตรคือ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง เท่ากับ root M สอง ส่วน M root M หนึ่ง เนาะ จะเห็นได้ว่า R เลขมันกลับกันนะคะ นี่ อาร์ หนึ่ง ส่วน อาร์ สอง ส่วนอันนี้จะเป็นเท่ากับ root M สอง เนาะ ส่วน M หนึ่ง ดังนั้นก็ระวังด้วยนะคะ มันกลับกัน M อันนี้เขียนกำกับไว้นิดนึงคือมวลเนาะของแก๊ส ส่วน R คืออัตรานะคะ อ่ะ อัตราการ อัตราความเร็วของการแพร่ไปนั่นเอง มีรายละเอียดนิดนึงนะคะ คือเรื่องนี้เรื่องการแพร่เนี่ย ถ้า แก๊สสองตัวที่มาแข่งกัน ไม่ทำปฏิกิริยากัน ไม่ทำปฏิกิริยากันก็ สามารถ ใช้สูตรคำนวณได้เลยอ่า ต้องไม่ทำปฏิกิริยากันนะคะ ก็คือจะสามารถใช้สูตรคำนวณได้เลย แต่ถ้าเกิดว่าทำปฏิกิริยากัน ถ้ามีการทำปฏิกิริยากันสองตัวเนี่ย อันนี้จะต้องใช้อีกวิธีหนึ่งนะคะอ่าเพราะมันอาจจะเกิดสารใหม่เกิดอะไรขึ้นมาดังนั้นจะคิดแบบเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วนะคะ ใช้อีกวิธีหนึ่งอ่า ประมาณนี้เนาะ เก็บไว้ก่อนเนาะ อีกวิธีหนึ่งที่ว่าเนี่ย แต่ส่วนใหญ่นะคะ เจอก็คือเจอไม่ทำปฏิกิริยาเนาะ อาจจะเป็นข้อสอบยากๆจริงๆเนาะที่จะเจอแบบว่าพวกทำปฏิกิริยา เพราะว่ามันต้องไปคิดอีกชั้นหนึ่งเนาะว่าทำแล้วได้อะไรเป็นยังไงเนาะ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ต้องควรระวังนะคะ เวลาที่ทำโจทย์เรื่องนี้อ่าต้องควรระวังมากๆเลยเนาะนี่ เครื่องหมายอันตรายแบบนี้เลยเนาะของ ตัวพวกมวลนะมวลสองตัวนี้แหละเนาะ สิ่งที่ต้องระวังก็คือ ธาตุบางตัวนะคะ อยู่ในรูป แก๊ส แล้ว ห้อยสองอ่า ธาตุบางตัวอยู่ในรูปแก๊สแล้วห้อยสองเป็นยังไงก็คือสมมติเราพูดว่าแก๊สออกซิเจนคำว่าแก๊สออกซิเจนแปลว่ามันเป็นยังไง อ่าลองดูเนาะคือเวลาเราพูดเนี่ยเราก็พูดเฉยๆเนาะว่าแก๊สออกซิเจนแต่เวลาที่เราต้องเขียน รูปหน้าตาของแก๊สออกซิเจนนะคะคือเราต้องเขียนว่า O เป็นยังไง O ห้อยสองถูกไหมอ่าทั้งๆที่จริงๆเราพูดออกซิเจนเฉยๆมันก็คือ O เฉยๆถูกไหมแต่พอเราบอกว่าแก๊สออกซิเจนมันต้องเป็นที่รู้กันนะคะว่า รูปของแก๊สของออกซิเจนเนี่ยจะต้องเป็น O ห้อยสองแบบนี้อ่าซึ่งต้องระวังถ้าเกิดว่าใช้มวลของตัวเดียวไปคิดก็จะทำให้พังพินาศได้นะคะอ่าพังพินาศยังไงมาดูตัวอย่างโจทย์กัน อันนี้บอกเลยว่าอยากเน้นย้ำมากเรื่องนี้เพราะว่า พี่ก็พลาดมาแล้วนะคะข้อแบบนี้เนาะ คือไม่ทันดูรีบๆเขียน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 แล้วก็นึกพวกค่ามวลเอาในใจเนาะก็ไม่ได้เขียนทวนซ้ำออกมาก็เป็นไงผิดนั่นเองเนาะ อ่าสมมุตินะคะโจทย์ถามว่าแก๊สออกซิเจน เจอกับ แก๊ส นีออน เดี๋ยวต้องส่วนใหญ่เขาจะเขียนมาเป็นตัวหนังสือเนาะเพราะว่าเขาจะหลอกให้เราแบบว่าไม่เห็นหน้าตาของสารเนาะที่เป็นการเขียนแบบตัวย่อเนาะอ่ะเขาบอกว่าแก๊สออกซิเจนเจอกับแก๊สนีออนอ่ะอันไหนแพร่ไวกว่าพี่ถามภาษาง่ายๆเลยเนาะอันไหนแพร่ไวกว่าอ่า แพร่ไวกว่าที่บอกดูยังไงถ้าเบาจะแพร่ไวถูกไหมถ้าหนักจะแพร่ช้าซึ่งอันนี้เราก็มาดูอุ้ยแก๊สออกซิเจนถ้าออกซิเจนเฉยๆเนี่ยมันสิบหกถูกไหมส่วนนีออนนีออนเฉยๆคือมันไม่มีรูปห้อยสองอยู่แล้วเพราะว่านีออนเป็นหมู่แปดแก๊สเฉื่อยเนาะดังนั้นนีออนเนี่ยมันก็คือจะอยู่ในรูปธรรมดาแบบนี้เนาะก็เป็นแก๊สแล้วนีออนเนี่ยจะอยู่ที่มีมวลนะคะที่ยี่สิบอ่าสมมติอันนี้สมมติเนาะถ้าเกิดว่าเราดูออกซิเจนเผินๆแล้วเราก็เอ้ยออกซิเจนก็คือ O ไงดูเลขมวลแล้วเออสิบหกแล้วก็นีออนยี่สิบดังนั้นพอเห็นแบบนี้เราจะตอบว่าอะไร เราจะตอบว่าออกซิเจนแก๊สออกซิเจนเบากว่านะคะดังนั้น เราตอบว่าแก๊สออกซิเจนมีน้ำหนักที่เบากว่าถูกไหมอ่านี่เขียนกลับไว้เบากว่าดังนั้นทำให้ทางนี้เคลื่อนที่ได้เร็วกว่านั่นเองอ่ะเราจะตัดสินอย่างนี้เลยเนาะคือมันตรงข้ามกันกับคำตอบที่ถูกต้องเลยนะคะเห็นไหมคือเรามองว่าออกซิเจนคือ O ตัวเดียวดังนั้นสิบหกเนาะก็ต้องน้อยกว่ายี่สิบถูกไหม ซึ่งความเป็นจริงเป็นยังไงมันไม่ใช่แบบนี้เนาะอันนี้คือผิดนะคะเพราะว่าแก๊สออกซิเจนไม่ได้อยู่ในรูปแบบนี้แต่ว่าแก๊สออกซิเจนจะต้องอยู่ในรูปห้อยสองอ่ะพอห้อยสองเป็นยังไงมันไม่ใช่สิบหกแล้วนะแต่มันเป็นสิบหกคูณสองก็คือ สามสิบสองนั่นเองอ่ะซึ่งไม่ใช่น้อยเลยเนาะสามสิบสอง แล้วเป็นยังไงเทียบกับยี่สิบ สามสิบสอง กับ ยี่สิบ สอง ตัวนี้ ใครมากกว่าใครน้อยกว่าละ ทางนี้มากกว่าถูกไหม ดังนั้น เขียนสัญลักษณ์ผิดเนาะ เขียนว่าเบาไม่ได้เนาะ ต้องบอกว่าอ่ะเทียบ เทียบน้ำหนักเนาะ นอนออ่ะ น้ำหนักเนาะ ทางนี้เบากว่า ทางนี้หนักกว่าเนาะ แล้วพอเป็นตัวนี้ สามสิบสอง กับ ยี่สิบ เป็นยังไง ทางนี้หนักกว่านะคะ ส่วนทางนี้เบากว่านั่นเอง ดังนั้นสารแก๊สนะคะ ที่จะแพร่ไปได้เร็วกว่าจริงๆ คือต้องเป็นแก๊ส นีออนนั่นเอง ถูกไหม เพราะว่ามันหนักน้อยกว่านะคะ เบากว่าก็เลยแพร่ได้ไวกว่านั่นเองค่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าลืมนะคะว่ามันต้องเป็นแก๊สแล้วอยู่ในรูปห้อยสองเนี่ย ก็ชีวิตเปลี่ยนเลยเนาะ เราจะตอบอันข้างบนไป ซึ่งมันเป็นยังไง ผิดตรงข้ามกันเลยเนาะ ดังนั้นต้องดูให้ดีนะคะ พวกออกซิเจน แล้วก็ หมู่เจ็ด คลอรีน พวกนี้เนาะ ต้องเป็นห้อยสอง หรือว่าไนโตรเจน ไฮโดรเจน อะไรก็ตาม พวกนี้ก็ต้องห้อยสองหมดเลยเนาะ ซึ่งก็ต้องระวังนะคะ เพราะมวลมันจะเพิ่มขึ้นมาเป็นสองเท่าเลย ทำให้อาจจะพลิกโจทย์ได้เลยเนาะ อ่า ก็ฝากเน้นย้ำเรื่องนี้ด้วยนะคะ ระวังไว้ด้วยเนาะ พี่พลาดมาแล้วนะคะ ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ไม่น่าพลาดเนาะ มันไม่ยากเลย ดังนั้น จำมันไว้ให้ดีนะคะ อย่าลืมอันไหนที่เป็นห้อยสองเนาะ ต้องระวังไว้นะคะ วันนี้เรียนอะไรไปบ้าง ลองกลับไปทวนกัน มีเรื่องแรกคือเรื่องรวมสูตรที่ใช้ในเรื่องของแก๊สเนาะ ทั้ง พี วี ส่วน T P รวม V รวม พี หนึ่ง วี หนึ่ง พี สอง วี สอง เนาะ พี วี เท่ากับ เอ็น อาร์ ที พี วี เท่ากับ ซี อาร์ ที แล้วก็ D เท่ากับ พี เอ็ม ส่วน อาร์ ที เนาะ คือจะไปโยงกับทุกเรื่องเลย ทั้งความดัน ปริมาตร อุณหภูมิ ค่า R ค่าคงที่เนาะ N คือเรื่องของโมล C ความเข้มข้นเนาะ แล้วก็มีความหนาแน่น แล้วก็มวลเข้ามาเกี่ยวข้อง อ่า ส่วนเรื่องกราฟก็เป็นเทคนิคเล็กๆประมาณนี้เนาะ ให้ดูว่าถ้ารูปร่างประมาณนี้นะคะ แปลว่าสองแกนเนี่ยมีความสัมพันธ์กันยังไงเนาะ และสุดท้ายคือเรื่องการแพร่เนาะ ที่ต้องจำมากๆเลยคือเบาแพร่ไวกว่าหนักเนาะ แล้วก็มีสูตรด้วย ถ้าเกิดว่าเขาอยากจะคำนวณนะคะว่ามันเป็นยังไงอัตราการเป็นกี่เท่ากันอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วก็ที่ต้องระวังเลยธาตุบางตัวนะคะ ถ้าอยู่ในรูปแก๊สแล้วห้อยสองจะต้องดูดีๆเนาะ เพราะว่ามวลมันจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าเลย แล้วก็สุดท้ายตรงนี้เนาะที่บอกว่าแก๊สนะคะ ต้องดูเนาะว่าใช้สูตรได้ก็ต่อเมื่อมันไม่ทำปฏิกิริยากันนะคะ แต่ถ้าเป็นแก๊สที่ทำปฏิกิริยากัน อันนี้จะต้องไปใช้อีกวิธีหนึ่งที่มีความซับซ้อนกว่าเนาะ อ่ะสำหรับวันนี้ก็จบเพียงแค่นี้นะคะ ก็เหมือนเดิมถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยนะคะ จะได้รู้ทุกครั้งเนาะที่มีคลิปใหม่อัปเดตเนาะ เพราะว่าช่วงนี้จะพยายามอัพให้ได้ทุกวันนะคะ เพราะว่ามันเริ่มใกล้สอบเข้ามาแล้วเนาะ แล้วก็แจ้งข่าวเกี่ยวกับ ที แคส หกสี่ นิดนึงเนาะคือ แกด แพด ประกาศที่นั่งสอบแล้วก็สถานที่สอบแล้วเนาะตั้งแต่เมื่อเมื่อวานแล้วเนาะวันที่สี่นะคะ ก็ ใครที่ยังไม่ได้ไปดูนะคะ ก็เข้าไปดูได้เนาะว่าเออเราสอบที่ไหน เวลาไหนวันที่เท่าไหร่ อันนี้ต้องจดใส่ปฏิทินแล้วนะอาจะมาลืมวันสอบเลิกลักกันใกล้ๆวันแบบนี้ไม่ได้นะคะ จะต้องปริ้นบัตรสอบเอามาไว้ดูแล้วเนาะแล้วก็เขียนไว้ที่ปฏิทินตั้งโต๊ะหรือว่าปฏิทินกลางบ้านเลยก็ได้นะคะว่า มีสอบวันนี้วันนี้เนาะกี่โมงกี่โมงนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล็กๆน้อยๆพวกนี้เนาะอ่าจริงๆอุตส่าห์อ่านหนังสือไปเต็มที่แล้วแบบว่าไปสอบสายไปสอบไม่ทันไปผิดที่อะไรเงี้ยก็อย่าให้เกิดขึ้นเลยนะคะอ่าก็ เตรียมตัวกันให้ดีๆเนาะก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนเลยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย